อุ้ยป่าที่มีแบบการตกแต่งแบบจีนๆนะมีโคมไฟจีนอยู่นะฮะ แล้วก็มีต้นเหมือนแบบต้นซากุระนะครับโอ้ยสวยจังเลยนะ อุ้ยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม uke ในเกม Mini World บักอาร์ตกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า Jungle Jungle อะไรวะ <laughs> Jungle The Adventure สอง นะครับผมครับผมซึ่ง map นี้นะครับเป็น map ที่เหมือนแบบผจญภัยอะไรอย่างงี้นะก็มาดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหนนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าภาคแรกพี่ก็จะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมอ่ะแล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรไม่ว่าเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมอย่าไปคิดมากนะแล้วก็เขามีเนื้อเรื่องให้อ่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Jungle The Adventure สอง ตอนนี้นายคงอยากรู้ว่านายอยู่ที่ไหนสินะเดี๋ยวฉันจะบอกให้แล้วกันมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับใครอยากฝึกภาษาอังกฤษก็ลองดูนะฮะที่นี่คือมิติที่ว่างเปล่าที่ฉันสร้างขึ้นมาให้พวกแกติดอยู่ในนี้ยังไงล่ะว้าวว้าวโดนขังไปในอีกมิติหนึ่งนะฮะถ้านายอยากออกจากที่นี่แล้วก็ก็ต้องผ่านด่านทั้งหมดของฉันให้ได้ซะก่อน ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูสีหน้าแกที่ไม่สามารถออกจากด่านของฉันได้แล้วกันนะอีอี <laughs> ประตูทางออกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ขอให้สนุกแล้วกันอ่าเขาท้าทายว่ะเราต้องออกให้ได้เว้ยอย่าไปแคร์อย่าไปกลัวนะครับอุ้ยอุ้ยป่าที่มีแบบการตกแต่งแบบจีนๆนะมีโคมไฟจีนอยู่นะฮะแล้วก็มีต้นเหมือนแบบต้นซากุระนะครับโอ้ยสวยจังเลยนะอุ้ยตกนะ <laughs> มีแบบเหมือนหิ่งห้อยอ่ะคือแบบถ้าเป็นตอนกลางคืนมันจะสวยมากเลยนะแต่นี้แบบกลางวันแบบพระอาทิตย์สาดส่องนะแต่ว่าหิ่งห้อยก็คือยังชัดเจน <laughs> จริงๆเราไม่น่าเห็นไฟหิ่งห้อยตอนกลางวันอยู่แล้วปะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้ามาเห็นแบบนี้แบบเยอะๆตอนกลางวันไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยต้องสวยมากๆแน่ๆเลยเอาเป็นว่าเราไปต่อนะฮะโอ้หิ่งห้อยแม่งแบบเยอะจัดอะเยอะเยอะแบบไปทางไหนก็มีหิ่งห้อยอุ้ยสวยสวยจัดเลยโอ้มีสะพานข้ามก็มีหิ่งห้อยเนี่ยมันจะไม่จบเพราะว่าเออแวะอย่างนี้แหละนะแบบเล่นไม่จบสักทีอะไรอย่างนี้นะ <laughs> โอ้มีสะพานข้ามแบบกระโดดดึงดึงน่ารักน่ารักกรุบกริบโอ้ประตูอู้ประตูวาร์ปด้วยครับผมอะไรอ่ะมีด่านด่านที่หนึ่งนี่จุด save โอเคไม่มีอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยเราต้องปากัวขึ้นไปนะฮะโอเคปะลุยชึบชึบตรงนั้นมีกล่องมีกล่องแล้วไงวะต้องขึ้นเออขึ้นได้ไหมเนี่ยทำไมมันขึ้นไม่ได้อะเอาใหม่มันไม่ถึงว่ะทุกคน มันควรจะขึ้นได้ดิหรือว่ามันมีบล็อกอะไรกันอยู่ นั่นไงมันมีบล็อกกัน เอ้าเราไปไงอะกระโดดไปตรงเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะทุกคนครับ แล้วพี่ควรจะไปทางไหนเอ่ย เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยมีบล็อกกันปะ เนี่ยมีบล็อกกันอยู่นะครับ นี่ตรงนี้มีบล็อก ก็คือไม่ได้ให้ไปตรงนี้ แล้วให้กูไปตรงไหน ตรงนี้เหรอ อ่า น่าจะใช่ นี่ไม่น่าจะให้ไปทางนี้นะผมว่า นี่ก็ไม่ใช่อีก ไปทางไหนเนี่ย อุ้ย ขึ้นได้ อ๋อ นี่ไงขึ้นมาแล้ว มีกล่องอีกแล้ว <laughs> ก็ยังไม่มีของนะฮะ ไม่รู้จะมีกล่องให้ทำไม โอเค ต้องไปทางนี้ อ้าว ตกน้ำ ทำไม โอเค สบาย นี่อะไรอ่ะ ให้เราเอ่อให้เรามาเหยียบอันนี้เหรอ ผมว่าใช่นะ เพราะว่ามันไม่น่าเดินได้ จริงๆอะผมว่าเรากระโดดขึ้นอันนี้ได้ เอาไม่ได้ ใบบัวขึ้นไม่ได้เหรอ นึกว่าขึ้นได้ หล่นนี่ <laughs> เอาไป ฮึบ ฮึบ เฮ้ย มันเหยียบไม่ได้เหรอครับ แล้วมันต้องทำยังไงอะครับ อันนี้ผมจะไม่แน่ใจ เราขึ้นไปฝั่งนั้นได้ไหมอะ <laughs> เนี่ยแบบเลาะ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 มาทางเนี้ย ไปโผล่ตรงนั้นเหมือนกัน ได้ไหม เฮ้ย มันสไลด์ตกว่าเหมือนมันติดอยู่นะ แต่ว่า ต้องกระโดดให้จังหวะเป๊ะๆนิดนึงอะ ไม่ถึง เมื่อกี้ไม่ถึง พูดยากว่ะ นี่เราตอนแรกเรามาจากทางนี้ใช่ไหม เราจะลองแบบวิถีใหม่ไหม วิถีใหม่ เออไม่มี ไอ้นี่มากันกูแหละ ไม่ให้ขึ้น ต้องไปทางนี้อย่างเดียวสินะ อุ้ย เอาได้เฉย วู้ วู้ฮู้ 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 เอาผ่าน อะไรอะ อะไรวะ อ่านไม่ออก ตามหาปุ่มเพื่อไปยังด่านต่อไป Find the button เออเอาปุ่ม ปุ่มหมายหมายหมายถึงอันนั้นเหรอ ปุ่มอะไรอะ คือ เอาแล้วเอาปุ่มจากไหน <laughs> ชิบหาย ไม่บอกกูแต่แรกไหลเวน เอาจากไหนละเนี่ย ในน้ำเหรอ ลองดิ ไม่มี กล่องนี้ก็ไม่ นี่เหรอ ไม่ใช่อ่ะ ปุ่มตรงไหนวะ กูไม่เข้าใจมึงจริงๆเลยคนสร้างแบบเนี้ย ทุกคนครับพี่หาปุ่มไม่เจอว่ะ พี่ควรทำไงดีวะ นี่มีกล่องซ่อนอยู่วะ ไม่มีอะไร คือกูก็อุตส่าห์ฝ่าฟันผ่านไปได้แล้วไง แต่มึงเล่นเหลี่ยมอ่ะมึงเหลี่ยมหาหาปุ่มตอนหลังอ่ะ แล้วปุ่มมันอยู่ไหนก่อนไม่เห็นมีอะไรเลย มันผ่านยากอะรู้ปะ คนทำแบบไหนรู้ปะว่าว่ามันผ่านยากอะโอ้กูหัวกระแทก หัวกระแทกหิน มีใบสักหน่อยนะปุ่มอะปุ่มอยู่ไหน อุตส่าห์ข้ามมาถึงแล้วแต่หาปุ่มไม่เจอมันไปไม่ได้ ปุ่มกดทับ ปุ่มกดทับเหรอ เฮ้ยทุกคนเอาไปว่าพี่ผ่านไม่ได้ว่ะ คือแมปดีนะแต่ว่าทำไมตรงนี้มันแบบอะไรวะมันให้พี่ไปเหยียบปุ่มตรงไหนพี่แบบงงมากเลย เดี๋ยวพี่ควรย้อนกลับไปตรงนู้นถ้าถ้าพี่ย้อนไปแล้วกลับมาไม่ได้เนี่ยก็คือแบบจบคลิปเลยนะ <laughs> หมดความอดทนแล้วเนี่ยคือเล่นมานานแล้วเนี่ย คือไม่ติดแค่แบบหาปุ่มไม่เจอปุ่มอยู่ไหนแม่งก็ไปบอกนะฮะ สุดยอดไปเลยปะล่ะ จุดเซฟอยู่ข้างล่าง ไปไม่ได้ นี่ก็ไปไม่ได้ แล้วนายต้องการอะไรจากฉัน นายต้องการให้ฉันทำอะไร อ่ะ อ่ะตกลงมาอ่ะงานยาบ งานยาบนายต้องการอะไรครับ ปุ่มอะไรครับผมไม่เห็นจะมีปุ่มอะไรเลยครับ ผมผมก็สรรหามาแล้วนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เจอนะครับว่ามันมีปุ่มอะไรนะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรเหมือนกันนะฮะ เนี่ยผ่านแล้ว แต่ก็ก็ไม่มีปุ่มอะไรนะฮะ เนี่ยหาปุ่มอะไรไม่เจอเลย ตรงนี้ได้ป่าวะ ลองลองลองของนี้มันต้องลอง ไม่เหมือน เหมือนจะได้นะอ๋อมันติดบล็อกอยู่ดีนะฮะ ไม่เชื่อลองตีเนี่ยเห็นไหมมันมีบล็อกกันอยู่นะฮะ ไม่ให้เราไปฮะ แต่ว่ามันก็ไม่มีปุ่มให้เราอยู่ดีนะ ซึ่งก็ไม่รู้แม่งผ่านยังไงเหมือนกันงง เนี่ยที่ดูจะเป็นปุ่มเนี่ยมีแค่ไอ้ห่ำได้แหละ แล้วก็แต่ก็ก็ก็ทำอะไรไม่ได้ อืมนั่นแหละครับ <laughs> เป็นแบบที่ดีนะ แต่น้องๆลองเอาไปเล่นกันได้นะครับ เผื่อใครเจอปุ่มอะไรอยู่ตรงไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะ เพราะว่าพี่ก็อยากผ่านเหมือนกันนะครับผม ถ้ารู้สึกว่าน้องๆเจอแล้วน้องๆมาคอมเมนต์บอกพี่แล้วถ้าพี่เล่นได้ เดี๋ยวพี่จะเอามาเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคไหมทุกคน แล้ววันนี้พี่ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยอะ ไปโดนมาทำไมเนี่ยตั้งนาน ไม่โดดง่ายแค่นี้เองอะ อุ้ย ยังว่า เอ้า ขึ้นอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคทุกคน วันนี้ก็จำไว้นะครับว่าเราสามารถขึ้นแบบนี้ได้นะ ขึ้นไปมั่วๆเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมาเอง นะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะครับผมวันนี้ลากันไปก่อนนะฮะ แล้วนะครับผม บ๊ายบาย